ยืมเงินไปแล้วหายจ้อย ต้องเจอพระคาถาทวงหนี้ ตามหาของหายได้คืนชัวร์ สำหรับเรื่องของการยืมเงินไปแล้วหายจ้อย ถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมากในสังคมเรา วันนี้เรามีบทความเกี่ยวกับเรื่องการทวงเงิน ต้องเจอพระคาถาทวงหนี้ ตามหาของหายได้คืนชัวร์เพื่อนคนไหนญาติพี่น้องคนไหนชอบยืมเงิน พอถึงเวลาจะคืนก็ไม่คืน ชอบหนีหน้า ชอบปิดมือถือ ไม่รับโทรศัพท์ ส่งไลน์ก็ไม่ตอบ ในวันนี้เรามีคาถาทวงหนี้ดีๆมาฝากกัน สวดแล้วดี รับรองเลยว่าจะได้ของที่ตามหาคืนอย่างแน่นอน ทวงเงินก็แล้ว ตามถึงบ้านก็แล้ว ยังไม่เอามาคืนสักที ต้องเจอพระคาถานี้ พระคาถาทวงหนี้หลายคนที่เคยให้เพื่อนหรือคนรู้จักยืมเงิน คงรู้ดีว่าการทวงหนี้เป็นเรื่องการทวงที่ยากที่สุด บางทีถึงกับต้องทะเลาะกันเลย และของหายเหมือนกัน หายังไงก็หาไม่เจอ บางทีอาจลืมที่เก็บสำหรับพระคาถาทวงหนี้ตามของหาย สำหรับผู้ที่มีคนมายืมเงินไปแล้วเงียบหาย หรือของสูญหาย ลองใช้คาถาทวงหนี้ หรืออีกชื่อหนึ่งว่าคาถาอีกาวิทน้ำ ตามทวงหนี้ ตามของหายดูค่ะ จุดธูป3ดอก หน้าหิ้งพระ ตั้งนะโม3จบ แล้วภาวนาคาถาทวงหนี้ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะปินุ หะนุกา สันตา มุขันจะ ปะริ สุตสติ โอระมามะ นะปาเรมะ ปูระเตวะ มะโห ทะทีติ อะปินุ หะนุกา สันตา มุขันจะ ปะริ สุตสติ โอระมามะ นะปาเรมะ ปูระเตวะ มะโห ทะทีติ อปินุ หนุกา สันตา มุขันจะ ปะริ สุสติ โอระมามะ นะปาเรมะ ปูระเตวะ มะโห ทะทีติ ควรสวด 3 5 7 หรือ 9 จบจะยิ่งดี คาถานี้มาจากพระธรรมบทอรรถกถาเรื่องกาชาดกว่าด้วยกาวิดน้ำด้วยปาก และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทวงแล้วแต่ยังไม่ได้คืนเราก็มี 5 วิธีสำหรับการทวงหนี้มาฝากด้วยเช่นกัน โดยเรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 บอกเพื่อนว่าจะไม่ให้ยืมอีก วิธีนี้จะทำให้เพื่อนรีบนำเงินมาคืนคุณทันทีที่คุณยื่นคำขาดไปว่าจะไม่ให้ยืมอีกเลยจนกว่าเพื่อนของคุณจะคืนเงินที่ยืมไปเพราะเขากลัวว่าจะไม่มีคนให้ยืมเงินอีก แต่วิธีการนี้แม้จะทำให้เขานำเงินมาคืนก็จริงแต่เขาก็จะกลับมายืมเงินคุณอีกเรื่อยๆและสร้างปัญหาเดิมๆให้กับคุณ ข้อที่ 2 ย้ำเตือนบ่อยๆ คุณอาจจะใช้วิธีการเตือนให้เขาจ่ายเงินที่ยืมไปคืน 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์เพื่อให้เขารับรู้ว่าเขาเป็นหนี้คุณอยู่แต่หากเขายังนิ่งเฉยอยู่เราขอแนะนำให้คุณใช้ขั้นตอนต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 พูดคุยเป็นการส่วนตัว หากคุณเจอเขาอยู่ในกลุ่มคนหรือเพื่อนฝูงคนรู้จักควรปลีกตัวเขาออกมาจากกลุ่มคนนั้นหรือหาโอกาสยามที่เขาอยู่เพียงลำพังแล้วก็พูดคุยเป็นการส่วนตัวเรื่องเงินที่เขายืมไป เพื่อไม่ให้เขาต้องอับอายต่อหน้าผู้อื่นโดยเริ่มต้นว่าคุณมีความจำเป็นต้องใช้เงินนั้นและต้องการให้เขาคืนเงินที่ยืมไปเสียทีอย่าลืมว่าต้องกำหนดระยะเวลาในการคืนเงินให้ชัดเจนด้วยนะคะ ข้อที่ 4 สุภาพ อย่างน้อยคนที่เราทวงเงินก็เป็นเพื่อนเราจึงควรพูดจาด้วยความสุภาพเรียบร้อยไม่ข่มขู่ไม่ใช้ถ้อยคำรุนแรงเช่นถ้านายไม่จ่ายฉัน ฉันจะไปขนของบ้านนายมาใช้หนี้แทนหรือฉันจะทำให้อับอายถ้ายังไม่ยอมจ่ายเงินที่ติดฉันเอาไว้นอกจากจะทำให้เขาไม่พอใจแล้วยังทำให้เขาไม่อยากจะคืนเงินให้คุณอีกด้วยเพราะคุณพูดจาไม่ดีกับเขา ข้อที่ 5 ให้เวลาเขา หลังจากทวงแล้วควรเว้นระยะเวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์หรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับจำนวนเงินว่าจะมากหรือน้อยเพื่อให้เขาใช้เวลาหาเงินมาคืนเมื่อครบกำหนดแล้วก็ให้พูดกับเขาเรื่องเงินแบบจริงจังอีกครั้งและยืนยันเด็ดขาดว่าจะไม่ให้ยืมเงินอีกต่อไปเพราะไม่มีเงินให้ยืมแล้ว และถ้าหาก5ข้อนี้ยังไม่ได้ผล เรามีคำแนะนำจากหลวงพ่อจรัญทิตะธัมโม เรื่องการยืมเงินแล้วไม่คืนจะทำอย่างไร มีเงินให้เขากู้ มีความรู้อยู่ในตำรา แต่เวลาจะหยิบยกมาใช้ มันลำบากเหลือเกิน ทุกคนไม่อยากอยู่ในสภาพนี้ บางคนก็ตกอยู่ในสภาพจำยอม เกิดปัญหาแล้วไม่ทราบว่าจะแก้อย่างไร ถ้าเรามาเจริญกรรมอาจช่วยได้ กำหนดยืนหนอ5ครั้ง เบื้องบนจากปลายผมลงไปถึงปลายเท้า เบื้องล่างจากปลายเท้าขึ้นมาถึงปลายผม เมื่อกำหนดยืนหนอ5ครั้งจนคล่องแคล่วว่องไวแล้ว พอเห็นคนเดินมา จิตเราจะสัมผัสได้ทันทีว่า คนนี้จะมาทำไม สัมผัสจะบอกเราแล้วว่า เป็นมิตรตอนกู้ เป็นศัตรูตอนทวง คนมาขอยืมเงินต้องไม่ให้ อยากจะเรียนถามโยมว่าจะโกรธกันหนเดียว หรือโกรธกันหลายหนดี ถ้าอยากโกรธกันแค่หนเดียว ให้สะบัดก้นหนีเลย วันหน้าเขาจะมองหน้าสนิท แต่ถ้าให้ยืม วันหน้าจะโกรธกันอีกหลายหน เพราะทวงทีไรก็โกรธกันทุกที เพื่อนกันไม่พูดกันจนบัดนี้ หากเพื่อนถามว่าเงินไม่มีหรืออย่างไร จึงไม่ให้ยืม ถ้าเรามีต้องตอบว่ามี อย่าโกหก แต่เงินที่มีอยู่นั้น เราจำเป็นต้องใช้ ต้องส่งลูกเรียน ต้องซื้อบ้านให้ลูก ถ้าเพื่อนเขาเอาไปเสียแล้ว จะเอาที่ไหนเล่า บางคนเลือกโกหกเลย มีเงินอยู่ในตู้ แต่บอกเพื่อนว่าไม่มี อย่าโกหกนะ เงินหนีเลย เงินมันจะเสียใจ เลยหนีไปอยู่กับคนนั้นเลย ทองลุกได้หนีได้ เงินหนีได้นะ ถ้าคนไหนมีมงคล คนนั้นเงินไหลนอง ทองไหลมา ถ้าคนนั้นเป็นอัปมงคล ทองจะหนีออกจากบ้าน อย่าโกหกนะ ถ้าใครยืมเราไปแล้ว ให้อธิษฐานจิต แผ่เมตตาว่า เขาเอาไปแล้ว ขอให้เขารวย เขาจะได้นำมาใช้เรา แต่ถ้าเป็นศัตรูกันแล้ว คงแผ่เมตตาไม่ไป ต้องนั่งกรรมฐาน พัฒนาจิตเราให้ลึกซึ้ง และขออโหสิกรรมเขาก่อน แล้วจึงแผ่เมตตาให้เขา ถ้าไม่อย่างนั้น ยิ่งแผ่ยิ่งไปกันใหญ่เลย